เพื่อนรักทุกคน เรื่องราววันนี้ เมื่อฟังแล้วหัวใจคุณจะเต้นรัวและขนลุกซู่ หมู่บ้านนอกเมืองมีฤๅษีเฒ่าลึกลับคนหนึ่งอาศัยอยู่ เขาเชี่ยวชาญเรื่องการนวด คนในหมู่บ้านบอกว่ามือของเขามีเวทมนต์ เมื่อนวดใครก็ตาม ความเหนื่อยล้า ความปวด และความทุกข์จะหายวับไปในพริบตา หลังจากทำงานหนักทั้งวัน ชาวบ้านจะเข้าแถวไปหาเขาเพื่อให้นวด และได้ความสงบ แต่แล้ววันหนึ่งหญิงม่ายในหมู่บ้านชื่อชาซียาก็มาหาฤๅษี ชาซียามีอาการปวดหลัง แต่ในวันนั้นเกิดเหตุการณ์ที่เปลี่ยนบรรยากาศทั้งหมู่บ้าน ชาซียาเริ่มหาเหตุผลไปหาเขาบ่อยๆ และแล้ววันหนึ่งเธอก็ก้าวไปในทางที่ทำให้ทุกคนสะเทือนใจ เมื่อชาวบ้านรู้ความจริง พวกเขาก็ปฏิบัติกับฤๅษีและชาซียาอย่างโหดร้าย จนฟังแล้ววิญญาณคุณจะสั่นสะท้าน สุดท้ายแล้วความลับอะไรที่ทำให้ทั้งหมู่บ้านลุกเป็นไฟ มาเริ่มเรื่องกันเถอะ ที่ขอบหมู่บ้านตรงที่ทุ่งนาหมด และที่รกร้างเริ่มต้นมีกระท่อมเก่าๆ โกโรโกสังอยู่ ในกระท่อมนั้นมีฤๅษีเฒ่าคนหนึ่งอาศัยอยู่ ซึ่งทุกคนเรียกเขาว่าบาบาดาเวท บาบาดาเวทอายุราว 90 ปี ใบหน้าตกกระตามุดลึก แต่มีความลึกซึ้งและคมกริบ เคราขาวหนาเหมือนหิมะ และเสื้อผ้าสกปรกเสมอ กางเกงขาวและเสื้อแขนกุดขาดวิ่น การดำรงชีวิตของบาบาดาเวทขึ้นอยู่กับชาวบ้าน บ้างให้ข้าวสาร บ้างให้เสื้อผ้าเก่า และบางคนก็แค่มาบอกเล่าความทุกข์ แต่สิ่งหนึ่งที่ดังไปทั่วพื้นที่คือเขาเชี่ยวชาญการนวด ผู้ชายในหมู่บ้านหลังจากทำงานในทุ่งจนเหนื่อยก็มาหาบาบา แล้วบาบาใช้น้ำมันนวดจนความเหนื่อยและปวดหายไป แต่บาบาบอกเสมอว่าฉันนวดเฉพาะผู้ชายเท่านั้น ไม่นวดผู้หญิง ผู้หญิงอย่ามาหาฉัน สาวๆ ในหมู่บ้านได้ยินก็หัวเราะและแปลกใจ เพราะรู้ว่าการนวดของบาบามีความลับ มีพลัง แต่เขาไม่เคยแตะต้องผู้หญิง ในหมู่บ้านเดียวกันมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อชาซียา ชาซียาอายุแค่ 30 ปี แต่เป็นม่าย สามีเธอตายจากอุบัติเหตุ และไม่มีลูก นั่นทำให้ชาวบ้านเว้นระยะห่างจากเธอ ผู้หญิงมักเยาะเย้ย ไม่มีลูก ชะตาชีวิตดำมืด เป็นม่าย อย่าพูดมาก มันแพร่กระจายความซวย แต่ความจริงคือชาซียาสวยมาก ใครเห็นก็หลงใหล ตาโต ผิวขาวเหมือนนม ผมหนา และรูปร่างเหมือนวางกลีบกุหลาบบนโคมดิน ความโชคร้ายของชาซียาคือความสวยของเธอเองกลายเป็นปัญหา ผู้ชายเห็นแล้วใจละลาย แต่เยาะเย้ยว่าเป็นม่ายแล้วถอยห่าง ผู้หญิงอิจฉา และเด็กๆ ก็หลีกเลี่ยงเธอ จึงใช้ชีวิตโดดเดี่ยว วันหนึ่งชาซียาทำงานในทุ่งนาแล้วจู่ๆ ปวดหลังรุนแรง ปวดจนยืนตรงไม่ได้ เย็นนั้นเธอครวญครางบอกผู้หญิงในหมู่บ้าน พวกเธอก็หัวเราะเยาะ ไปหาฤๅษีสิ เขาจะรักษาปวดของเธอ นั่นทำให้ชาซียาคิดทำไมไม่ไปหาบาบาดาเวท เย็นนั้นเธอเดินคนเดียวไปยังที่รกร้าง ตลอดทางคิดว่าบาบาไม่แตะผู้หญิงแล้ว ฉันจะทำยังไง แต่ปวดทำให้เธอถูกบังคับถึงหน้าประตูกระท่อม บาบานั่งสูบยาเส้นบนเตียงไม้ เมื่อชาซียาทักทาย บาบาตกใจเงยหน้า ในตาเขามีประกายแปลกๆ ชั่วครู่ข้างหน้าเป็นหญิงสาวสวยที่ทำให้ผู้ชายทั้งหมู่บ้านหยุดมอง หัวใจเฒ่าของบาบาก็ปั่นป่วน ลูกสาวเธอมาที่นี่ ทำไมฉันไม่แตะผู้หญิง บาบาพูดเสียงกร้าว ชาซียารวบรวมความกล้า บาบา ฉันปวดหลังมาก ไม่มีใครช่วย ชาวบ้านเยาะฉัน ช่วยฉันด้วย บาบาดาเวทจ้องเธอนาน ความบริสุทธิ์บนหน้า ความนุ่มนวลของร่างกาย และน้ำตาในตาทำให้หัวใจบาละลาย เขาต่อสู้กับตัวเอง แต่สุดท้ายก็ใจอ่อน ดีละ เข้ามาข้างใน ฉันจะดูให้ ในกระท่อมมีโคมจุด ชาซียาค่อยๆ นอนบนเตียง บาบาเอาน้ำมันจากขวดเก่า มือเขาสั่นเมื่อเขาสัมผัสหลังชาซียาครั้งแรก นาทีนั้นเปลี่ยนชีวิตบาบาทั้งหมด ชาซียาหลับตา และครางเบาๆมือบาบายังมีพลังเก่า แต่หัวใจเขาวันนี้ เปลี่ยนไปเขาไม่ได้แค่นวด แต่จมดิ่งในความสวยของเธอทุกสัมผัสจุดประกายความกระสับกระส่ายในตัวบาบาชาซียา ก็แปลกใจเธอไม่เคยคิดว่าฤาษีเฒ่าจะนวดนุ่มนวลและเชี่ยวชาญจนปวดหาย มือเขาเหมือนให้ความสงบแก่ทุกเส้นเอ็นในร่างกายลืมปวดเธอ จมในความสงบชั่วครู่เมื่อนวดเสร็จชาซียาลุกนั่งในตาเธอมีประกายแปลกๆเธอมองบาบาเหมือนเพิ่งรู้จักเขาบาบาก็มองเธอ และคิดในใจหญิงคนนี้ จะเอาชีวิตฉันไปหลังจากวันนั้นชาซียา ไปกระท่อมบาบาบ่อยๆ บ้างปวดหลังบ้างเหนื่อยบ้างแค่ไปเฉยๆทุกครั้งที่นวดชาวบ้านบางคนแอบดูแล้วซุบซิบดูสิ ไม่ไปหาฤาษีอีกแล้วไม่ละอายใจเลยไปหาเฒ่าบ่อยๆ หัวใจชาวบ้านเริ่มโกรธ และอิจฉาแต่ชาซียาไม่แคร์อีกแล้ว เธอพบความสงบในมือบาบาดาเวทและบาบาเองก็หลงหญิงม่ายสวยคนนี้หมดหัวใจชีวิตบาบาดาเวทเปลี่ยนไปหลังจากวันนั้นเขาที่นั่งคนเดียวในกระท่อมมานานปีตอนนี้ทุกนาทีรอชาซียา เมื่อพระอาทิตย์ตกหัวใจเขาก็กระสับกระส่าย และเมื่อเห็นชาซียาที่ประตูตาเขาก็สว่างไสวชาซียาก็เปลี่ยนไปเธอที่เคยกลัวคำพูดชาวบ้านตอนนี้ไปหาบาบาแล้วพบพลังใหม่ในตัวปวดร่างกายหายจากนวด บาบาแม้กระทั่งความเหงาในใจก็เหมือนหายไป แต่ชาวบ้านจะทนได้ยังไง ทุกวันเห็นชาซียาที่เคยอยู่คนเดียวตอนนี้ไปที่รกร้างบ่อยๆ ผู้หญิงมองด้วยหางตา และซุบซิบฤาษีคนนี้ฉลาดจริงๆ ควบคุมไม่ได้แล้วทำให้หมู่บ้านเสื่อมเสียผู้ชายก็ส่ายหน้า และเยาะเย้ยบ้างบอกเมียเรายังสาวๆนั่งอยู่แต่เฒ่าฤาษีกลายเป็นดวงใจพวกเธอ แต่ในใจทุกคนมีอย่างหนึ่งที่ไม่พูดออกมาชาซียาสวยขนาดนั้นพวกเขาอยากได้แต่ไม่ได้การที่เธอ ใกล้ชิดบาบาดาเวททำให้อัตตาพวกเขาบาดเจ็บวันหนึ่งชาซียา ออกจากกระท่อมผู้หญิงสองสามคนแอบดู เมื่อเธอผ่านไปคนหนึ่งพูดดังๆไม่ไร้ยางอายอีกคนบอกโอ้โห ความสาวของเธอเหลือให้ฤาษีหน้าชาซียาแดงใจอยากให้พื้นดินแยก และซ่อนตัว แต่เธอเดินเงียบๆไปบ้านคืนนั้นเธอคิดนานชาวบ้านไม่ให้เธออยู่ แต่เมื่อหลับตานึกถึงสัมผัสมือบาบาเธอ ก็สงบชั่วครู่เธอตัดสินใจสิ่งที่เกิดขึ้นเธอแคร์บาบ้าดาเวทมากกว่าหมู่บ้านบาบาก็ต่อสู้ในใจคืนคืนตื่นสูบยาเส้น และคิดฉันอายุ 90 ปีร่างกายชรา และเธอ 30 ปีสวยเหมือนกุหลาบนี่ มันปาฏิหาริย์อะไร แต่เมื่อเห็นชาซียาหัวใจเขาบอกนี่คือความสงบที่ฉันค้นหามานาน ชาซียามาหาบาบาอีกครั้งนี้บาบาพูดออกมาลูกสาวคนพูดถึงเธอทำให้เธอเสื่อมเสียฉันไม่อยากให้เธอทุกข์เพราะฉันชาซียาพูดเบาๆบาบาฉันฟังคำเยาะเย้ยมานานเมื่อฉันอยู่คนเดียวพวกเขาก็พูดวันนี้มาหาคุณพวกเขาก็พูดแต่ความจริงคือฉันอยู่ไม่ได้ โดยไม่มีคุณนวดของคุณไม่แค่ลดปวด แต่ให้สงบใจด้วยได้ยินแล้วน้ำตาบาบาไหลเขาเงียบอยู่นานแล้วพูดถ้าหัวใจเธอต้องการแบบนี้วันหนึ่งฉันจะรับเธอเป็นของฉันในหมู่บ้านการสนทนาเกินขีดจำกัดผู้ชายในวงสนทนาพูดถึงบาบา และชาซียาผู้หญิงตอนตักน้ำที่บ่อหัวเราะกันเด็กๆ ในตรอกร้องเพลงไม่ไปหาฤาษีนำมาของพิเศษชาซียาทนทุกอย่าง แต่ทุกครั้งออกจากกระท่อมคิดในใจฉันไม่เหงาบาบาอยู่กับฉันแล้ววันนั้นมาถึงทำให้หมู่บ้านสะเทือนเย็นหนึ่งชาซียานั่งกับบาบาหลังนวดทั้งสองมองกันเงียบๆในแสงโคมข้างนอกลมพัดกระท่อมสั่นจู่ๆบาบาพูดเสียงหนักแน่นชาซียาพอแล้ว ฉันอยากให้ทุกคนรู้ว่า เธอเป็นของฉัน และฉันเป็นของเธอหัวใจชาซียา เต้นรัวนาทีนั้นคือการตัดสินใจใหญ่ที่สุดในชีวิตน้ำตาคลอเธอพูดใช่บาบาฉันเป็นของคุณบาบาดาเวตตัดสินใจที่นั่นว่าเขาจะแต่งงานกับชาซียาเช้าวันรุ่งขึ้นบาบาเดินมาที่กลางหมู่บ้านคนตกใจที่เขาออกจากกระท่อมหลังจากนานปีมาที่ที่ชุมนุมเขาพูดเสียงดังฉันคือดาเวตทุกคนรู้ฉันไม่เคยแตะผู้หญิงแต่วันนี้ประกาศว่าฉันอยากแต่งกับชาซียาเธอ จะเป็นเมียฉันหมู่บ้านทั้งหมดเงียบกริบแล้วโกลาหลผู้หญิงกรีดร้องผู้ชายโกรธดังไฟบ้างบอกโอ้โมย ทำให้เราเสียหน้าบ้างบอกฤๅษี จะขายหมู่บ้านทั้งหมดแต่ชาซียาเดินออกมาด้วยความกล้าและพูดฉันจะแต่งกับบาบาดาเวตใครอยากพูดก็พูดแต่ตอนนี้ฉันฟังหัวใจตัวเองการประกาศนี้กลายเป็นน้ำท่วมสำหรับชาวบ้านแต่บาบาและชาซียาไม่แคร์พวกเขารู้ว่า เรื่องราวของพวกเขากำลังเลี้ยวใหม่การแต่งงานของบาบาดาเวตและชาซียาการประกาศแต่งงานของบาบาดาเวตและชาซียาทำให้หมู่บ้านลุกเป็นไฟตั้งแต่วันที่บาบาบอกว่าเขาจะแต่งกับชาซียาหลังจากนั้นทุกคืนที่แท่นหมู่บ้านมีการชุมนุมผู้ชายรวมหัวคุยเราเสียหน้าม่ายคนหนึ่งทำให้หมู่บ้านอับอาย และฤๅษีเฒ่า90 ปีนี่คือการดูถูกหมู่บ้านตรงๆต้องหยุดมิเช่นนั้นพรุ่งนี้เมียเราก็จะทำตามใจตัวเองผู้หญิงก็ไม่ด้วยความอิจฉาตอนตักน้ำที่บ่อบอกกันทำไมชาซียาต้องไปหาฤๅษีเสียดายความสาวกับเฒ่าแต่ท่ามกลางคำพูดเหล่านั้นหัวใจชาซียาและบาบาใกล้ชิดยิ่งขึ้นคำเยาะเย้ยชาวบ้านตอนนี้ไร้ความหมายสำหรับพวกเขาวันแต่งมาถึงหมู่บ้านโกลาหลบาบา จัดเรียบง่ายวางพรมเก่านอกกระท่อมเชิญมุลวี และพยานสองสามคนชาซียามาในผ้าคลุมขาวในตาสงบ และริมฝีปากยิ้มบางมุลวีอ่านพิธีบาบายอมรับด้วยมือสั่นและชาซียาพูดเสียงหนักแน่นยอมรับย่างนี้หญิงม่ายสวยและฤๅษีเฒ่าผูกพันในพันธศักดิ์สิทธิ์สำหรับชาวบ้านการแต่งนี้ คือการทำให้โกรธวันรุ่งขึ้นหลังแต่งชาวบ้านใหญ่ๆมาที่กระท่อมบาบาหน้าพวกเขาโกรธชัดดูสิริสีเจ้าของที่ดินเฒ่าตะโกนเราให้เกียรติเธอเสมอให้อาหารถือว่าเธอเป็นพวกเราแต่เธอทำให้หญิงสวยที่สุดในหมู่บ้านเสื่อมเสียการแต่งนี้เราไม่ยอมรับบาบาดาเวตวางยาเส้นด้านข้าง และพูดเสียงสงบฉันไม่ได้หลอกใครไม่ได้ขโมยฉันแค่เติมเต็มความต้องการของฉัน และชาซียเติมเต็มของเธอการแต่งนี้ในนามพระเจ้าไม่แตกเพราะความโกรธของคุณได้ยินแล้วทุกคนเงียบบาบามีความเข้มแข็งเก่าในตาเหมือนจะหักความเย่อหยิ่งทุกคนตอนนี้ ชีวิตเดินทางใหม่ชาซียาทำอาหารให้บาบาทุกวันทำความสะอาดกระท่อม และดูแลบาบาแลกกับบาบาให้ของขวัญมีค่าที่สุดในชีวิตความรักและการปกป้องการนวดของบาบาตอนนี้สำหรับชาซียา ไม่ใช่แค่สงบร่างกายแต่สงบใจด้วยทุกครั้งมือบาบาเลื่อนบนร่างกายเธอรู้สึกความเหงาหายไปเธอคิดก็น่าจะหาฤๅษีคนนี้ ตั้งนานชาวบ้านไม่ยอมแพ้เมื่อชาซียาออกจากกระท่อมพวกเขาซุบซิบเยาะเย้ยวัยรุ่นบางคนเกินขีดแล้ววันหนึ่งยืนหน้าประตูกระท่อมและเยาะโอบาบาเมียเธอเป็นยังไงสนุกกับความสาวใหม่ได้ยินแล้วหัวใจชาซียาปวดแต่บาบาปลอบโลกนี้พูดเสมอแต่จำไว้หัวใจที่พระเจ้าให้สงบจะไม่กลัวคำพูดโลกเวลาผ่านไป ช้าๆ ชาวบ้านบางคนอ่อนลง พวกเขาเห็นชาซียาไม่เหงาอีกแล้ว มีความสุข ดวงตาเธอมีประกายที่หายไปนาน ผู้หญิงบางคนคิดในใจ บางทีเธอทำถูก เราแค่เยาะเย้ย แต่เธอสร้างชีวิตตัวเอง แต่ผู้ชายหลายคนยังอิจฉา พวกเขาไม่ทนที่เสียหน้า วันหนึ่งในทุ่งหมู่บ้านทุกคนรวมตัว จู่ๆ เด็กคนหนึ่งพูดต่อหน้าทุกคน เราขับบาบาดาเวตออกจากหมู่บ้าน การแต่งของเขาทำให้เกียรติเราเหลือแต่ฝุ่น ได้ยินแล้วชาซียาเดินออกมา หน้าของเธอมีความเชื่อมั่นเหมือนบาบา เธอพูด พวกคุณเยาะฉันว่าเป็นม่าย ฉันไม่มีใครช่วย ไม่มีใครเคียงข้างเมื่อฉันเหงา ไม่มีใครจับมือฉัน วันนี้ฤๅษีคนหนึ่งให้เกียรติฉันเป็นคู่ฉันแล้วพวกคุณรังเกียจ นี่คือความคับแคบของพวกคุณ ไม่ใช่ความผิดฉัน หมู่บ้านเงียบกริบ ทุกคนตกใจที่ชาซียาที่เคยกลัวตอนนี้พูดอย่างกล้าหาญต่อหน้าทุกคน บาบาดาเวตในนาทีนั้นคิดในใจ นี่คือสงบแท้จริงของฉัน หญิงคนนี้ที่รักฉันไม่ใช่ในวัยหนุ่ม แต่ในวัยชรา เวลาผ่านไปและค่อยๆ หมู่บ้านยอมรับความจริง ตอนนี้ไม่มีใครเยาะชาซียาตรงๆ แม้ยังซุบซิบลับหลัง แต่ชาซียาไม่แคร์ หลังแต่งกระท่อมบาบามีประกายแปลกๆ ก่อนนี้มีแต่ความรกร้าง ตอนนี้โคมจุดกลิ่นอาหารหอม และที่สำคัญเสียงหัวเราะดัง บาบาดาเวชราแน่ แต่การมีชาซียาทำให้มีชีวิตใหม่ในตัว เขาพูด วันนี้ฉันรู้ว่ารักไม่ดูอายุ หัวใจหนุ่มร่างกายชราไม่ใช่ภาระ ชาซียายิ้มเสมอ และพูด บาบา ตอนนี้คุณเป็นของฉันคนเดียว อย่างนี้เรื่องราวของหญิงม่ายและฤๅษีกลายเป็นประวัติศาสตร์หมู่บ้าน คนยังพูดอย่างแปลกใจ ชาซียาสวยขนาดไหน และบาบาชราแค่ไหน แต่ในใจทุกคนยอมรับว่ารักนี้เชื่อมโยงด้วยคำสั่งพระเจ้า ความรักของบาบาดาเวตและชาซียาเป็นพยานว่าสงบแท้จริงไม่ใช่ในคำพูดโลก แต่ในฟังเสียงหัวใจ จากเรื่องนี้บทเรียนคือ โลกสร้างคำพูดเสมอ ไม่ว่าคุณทำอะไร ถ้าคุณอยู่เพื่อความสุขตัวเองคนจะชี้นิ้ว และถ้าอยู่เพราะกลัวคนชีวิตจะไร้สงบ ชัยชนะแท้จริงของคนที่ฟังหัวใจ และยืนเคียงความจริงแม้ทั้งโลกต่อต้าน ถ้าคุณชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเรา เพื่อให้เรื่องราวน่าสนใจแบบนี้ถึงคุณ